เดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้ยังไม่ถึงที่เล่นนะ <laughs> ฮะ ไม่รู้อ่ะ ไม่
ใช่ปะ
ไม่รู้ นู่นไปอ่านป้ายตรงนู้น เขาต้องมีบอกเชื่อนี้ อ๋อ
เออเด็กเล่นเต็มเลย
เลสไม่ร้อนมากลูก
ไม่ใช่อ่านป้ายดูดิ
เขาให้ฝรั่งมาเที่ยว
<laughs>
นี่เขาเป็นห้องคาราโอเกะเนี่ย
ไม่ เป็นบ้านพัก
เหรอ
อืม เป็นบ้านให้คนเช่า
เฮ้ยมานี่ลูก มีแค่ตรงนี้ไงเล็ก
เนี่ยเป็นโรงแรม โซนโรงแรมอันเนี้ย
เจ๊มีแค่ตรงนี้แหละผมไม่รู้อ่ะ
รู้แล้ว
เล็กนี้ก่อนนะลูกก่อน
เราต้องไปซื้อบัตรเข้าชมก่อน
ใช่อยู่
อ๋อ
ใช่ไปดิ
ของพี่ซื้อแล้วไปมา
เลสอย่าเพิ่งมามาซื้อบัตรก่อน
เดี๋ยวไปซื้อบัตรก่อน
ไปเข้าไป
อืม
ไปซื้อบัตรก่อนแป๊บนึง
ได้ไหม ได้ไหมไปได้ไหม
วนรอบก่อน
เร็วเร็วเร็ว
เอ้าถอดรองเท้าเหรอ
สองเท้า
อ๋อ ขอให้ถอดใช่ไหม โอเค
ใช่
<laughs> เหรอ เอาเลสเร็วลูก
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เนี่ยตัวเองต้องให้เขาทำภารกิจตรงนี้
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเร็วตรงนี้ต่อ
โอ้โห
เร็วเร็วลงไปนู้นเร็วไปนู้นต่อไปนู้นก่อน ไปตรงนู้นใช่ไปตรงนู้นค่อยสไลด์เลื่อนลงทางนี้ลูก
ตรงนู้นเป็นคาเฟ่ แล้วตรงมุมนู้นเป็นร้านอาหารอีกตัวเอง
แล้วก็สไลด์เลื่อนลงลูก
ไหน
มาดิช่วย
สไลด์เลื่อนลงเลย เลื่อนมาวู
ได้เดี๋ยวต้องไปอ้อมมาให้ม่ค่ะดิ
มานี่ต่อเร็วตามป้ามาเดินมานี่เดินมาข้างในเลยลูก นี่เหยียบตอไม้
<laughs>
เดินมาตอไม้ลูก
Your head, be careful look your head.
เดินมา ตอไม้เดินตอไม้ก่อน เดิน
นี่นี่เดินตามเพื่อนเดินตามเพื่อนมา
เดินมาเดินมาเ ดินมาแล้วก็เดินมา
Be careful, be careful your head.
นี้ อ่าเดินตามไม้มา เดินตามไม้มา ขึ้นไปบนใหม่
เฮ้ยป้าไม่ให้เดินอ๋อสุดแล้วใช่ไหม
ขึ้นบันไดใหม่ สุดแล้ว
นี่ยูจิมาทางนี้ก็ได้ค่ะลูก
หอบแล้วหอบแล้วหอบ
ได้ปะ ไหนไปตองมาได้ไหม
โหแม่สนุกเขาเลยอ่ะ เอ้า ไม่ใช่ลูกวนไปทางนู้น
เดี๋ยวหอขึ้นมาใหม่
ไม่ใช่ไม่ลงไม่ลงลูกไม่ลง
เลสครับ
เลสมามาไปทางนู้นแล้วนะ
น้องเลสมาทางนี้ต่อดิมาข้างหน้านี่ไง
นู่นนู่นนู่น
ไปสิ
<laughs>
เลส
วุ่นวายจริง
Go back เนาะทางนู้นเนาะ
เอาแล้วมันไม่เดินตามทางแล้ว เอาเอาเอา
ขึ้นบนไดข้างบนมา
เอาขึ้นบันไดข้างบน ไม่ใช่ขึ้นตรงนี้ลูก
เลสน้องเลส
ปล่อยมันปล่อยมัน
ขึ้นบันไดนี้ลูกขึ้นบันไดนี้มาเร็ว
ขึ้นตรงนี้แล้วไปทางนู้น
เลสขึ้นบันไดตรงนี้แล้วค่อยเดินไปตรงนู้นน้องเลสมานี้สิไปจะพาไปขึ้นตรงนี้ขึ้นกระไดตรงนี้ไป
ขึ้นบันไดลูก
ขึ้นมานี่ขึ้นมาข้างบน
นู้นเดี๋ยวเขาพาไปทางนู้นเพื่อนจนไปนู่นแล้วนู่น
เพื่อนไปข้างหน้านู้นแล้วนู่น
เออ
เลสไม่ฟังกับป๊ามานี่ขึ้นมานี่มาแล้วเดินตามขึ้นมาลูก เดินตามมา เดินตามป๊ามา
เอาป้าไปไหนแล้วนะ
มาเร็วมานี่มานี่มานี่ มานี่นี่ลงมานี่มานี่ต่อ มานี่ลูก ไม่ลงมานี่นี่ไทยลื่นอยู่นี่เล็กไทยลื่นยาวอยู่นี่
รอมาม่าก่อนนะ
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงรอก่อนรอก่อน รอ stop อ้าวมา
รอมาม่าก่อนเอาเลยลูก
ไทยลื่นมาลูก เดินลงมาแล้วเลส
เอาดิ
ร้อนมากน่ะ
ไม่ร้อนหรอกอ่ะลูกมาลื่นมา
ไหนนี่
นี่ข้ามด่านข้ามด่าน เว้งให้มันเดินดิ
ไม่ต้องเดิน
เออเดินแต่อันแรกดิ
เลสมีที่นั่งด้วย
ป๋า เอาสุดแล้วสุดทางแล้ว เอาไป <laughs>
มีเปแปะแล้วเลย
ป้าน้ำหนักเกินแล้วไปไหนลูก ลื่นอีกแล้วเหรอ โอ้โหโอ้โหโอ้โห สนุกปะ ยู ไม่ให้ลูกเล่นอันนู้นน่ะ
ทำทำได้ข้าวสีจุดเนี่ยตัดให้สวยเขาเคมีซื้อใช่ไหม แล้วก็จะใส่อันนี้ลงไปด้วยนะป๊ามีที่จับของป๊าป๊าด้วยเหรอ
เดี๋ยว เดี๋ยว ตัวเองทรายที่บ้านก็มีปะ
ใช่
กำลังคว้างกัดป๊าหมด
<laughs> เนี่ยเลส เลสไม่ขึ้นอันนี้อ่ะสไลด์ลื่นอันใหญ่เนี่ย
นะ
นู่นนู่นไปขึ้นบันไดตรงนู้นวางวางลง เฮ้ยอย่าตักมาข้างนอกสิ
เฮ้ยเอาอย่าสัตว์มาข้างนอกดิ เอา นี่โน่นขึ้นไปแล้วโน่นไป
นู่นขึ้นบันไดนู้น
สายลื่นลงมานี่ลูก แฮมปีนเนี่ยโคตรเก่งเลย
เหรอเมื่อกี้เหรอ
เมื่อกี้ไม่ต้องเห็นมันปีนเนี่ยมันไม่ต้องมองเลย
เออเดี๋ยวให้มันปีน
ประดับตกแต่งแบบเนี้ย
มาดิลื่นมาดิ
ไหนลงมา
สุดแล้ว
ดิ เออ
เล็บเป็นนี่หน่อยเล็บเป็นนี่ให้มาดูหน่อยเมื่อกี้เล็บเป็นยังไงนะ
ปีนนี่ดิ เอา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  เอาเอาเอา เออจริงว่ะตัวเอง
ไม่ซ่อนลูกอยู่นะ
ไม่รู้ไปดูดิ
น้องเล็บ น้องเล็บ
รอก่อนป้าเดี๋ยวลื่นลงมาละนู่นไปลื่นตรงนู้นดิ นู่น อยู่ใช่ปะ เดี๋ยวเขาไปเดินดูของข้างในก่อน เล่นเนี่ยแหละลูก
เล็บนี่เล็บเล็บลูกคางไหมเล็บขึ้นนี่ เล็บนั่งในลูกนี้เนี่ย
<laughs> เอาจริงดิ ไหน เฮ้ยเอาขา เล่นไม่ได้ พี่ป้าไม่ใช่ละ
ไป
เออเนี่ยอันนี้ตัวเองนั่งได้ ดูดูดูเลส
ดูแล้ว
เลสเลส เล่นเลย ฮะ ใช่ อันนู้นเป็นห้องเรียนศิลปะ ใครอยากทำศิลปะก็ไปตรงนู้นมา เห็นปะ เลสไม่ใช่
เลสทางนี้ลูก
เลสไม่ต้องไปทำศิลปะหรอก นี่เดินตรงนี้เลย
เลสเดินตรงนี้ เดินมองเลย
เดินดิ
อันนี้เดินได้ไหม
ทรงตัว
ตรงตัวตรงตัวเลยต้องกางแขน
ได้กางแขนอ่ะป้าตัวอย่างป้าเดินข้างหน้า
มาทำให้ดูมาทำให้ดู
ป๊าจับมา
ไม่ต้องนี่เล็กกางแขน เล็กกางแขนลูกโอเค กางแขนดิ
ได้แค่นั้นแหละ โอ้โอ้
<laughs> ป้าให้ลูกจับมือ อือหือ ย้ายเข้ากล้องเต็มๆเลยอ่ะ
ยายอยากใจไปเลย
นู่นมีอีกข้างหน้า เต็งสอนลูกดิหุบขากางขาน่ะ
จงตัดคลิปด้วยนะเห็นดักเมื่อกี้
น่ะเต็งหุบขากางขา เฮ้ยเป็นด้วยว่ะ
มันเป็น
เออ ใช่ เฮ้ยได้ได้ได้ ได้ อืม
ป๊ามีใช้ลื่นด้วยนะ ป๊ามีใช้ลื่นด้วยนะ
อุ้ยรีบเกินดูดิ
หัวโขกนั่นโขกนี่
<laughs> กลัวไม่ได้เล่น
หัวโขกนั่งโขกนี่ไม่ใช่เหรอลูก
หนูว่ามันร้อนนะอันเนี้ย
อันนี้แม่น้ำเหรอ
ใช่
มอบรรจบไป เขาเข้าใจตั้งศาลพระภูมินะ
<laughs>
แม่ไม่ว่านี้คืออะไรเนี่ย
อุ้ยเลสลื่นลงมาลูก
อยู่ริมน้ำพอดีเลย
เขาเข้าใจทำดีอะ ไม่มีอะไรแล้วตรงนั้นอะ น่าให้เลสโหนเชือกดิ แต่ยังให้เลสโหนเชือกน่ะยืนโหนเชือกอะ เฮ้ยแม่เป็นได้ไงอะ <laughs> ยังไม่เคยเล่นเลยอะแม่ <laughs> เฮ้ย ยังไม่เคยเล่นเลยรู้ได้ไงว่าเล่นอย่างนั้น หมดแล้วลูกไป
เล็บอกคนมันฉลาด
กลับกันลูก
เล็
ไปแล้วเดี๋ยวไปดูนากัน
เล็บอก คนมันฉลาด
ไปเดี๋ยวนามืดก่อนไป
เล็บอกว่าคนมันฉลาด
ไป ไปไหนอีกลูก ไหนไปไหนลูกฉัน ไปไหนลูกฉัน
นี่ขอเอา
เลส
เอาเหล็กกัน
เลสนี่ตัวอะไร
เล็ก
เนี่ย ตัวอะไรในซอมบี้อะตัวอะไร ใช่ <laughs> ตัวทับขี้แตกไง <laughs> ตัวทับขี้แตกแหละ